อ๋อถ่ายถ่ายถ่ายตอน
อ่า
ถ่ายตอนพี่นุ้ยขับ
อ่า
อ่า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 
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่แปลงทดสอบ เรียกว่าแปลงท้าพิสูจน์ความจริงใช่ไหม อ่ารถเกี่ยวรถข้าว Kubota Dc หนึ่งสองศูนย์ X Series นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองขับดูว่า อ่าสมรรถนะของการทำงานของเขาเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับนะมา คันนี้เป็น ตู้แอร์ครับผม โอ้ นี่
เดินเลยพี่
ตู้แอร์ครับผมนี่สุดยอด ร้อนๆแบบนี้ครับผมไม่ใช้ตู้แอร์ก็ไม่ใช่แล้วครับผม ครับ <laughs> มา ขึ้นมาเลยก็โอ้โหบันไดฮะ เขาท้ายบันได ไดขึ้นมาเลยก็ ประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าระบบของเขาผมยังไม่รู้นะ มีอะไรบ้างนะครับแต่เห็นว่า ระบบช่วงล่างนี่เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นะ ช่วงล่างเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูนะครับ
ครับผม
อ่ะมีอะไรบ้างครับพี่ชาย
ครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบเลี้ยวอัจฉริยะนะครับ ก็จะมี อ่า
สปิน
sprint อ่า
อ่า
brake turn แล้วก็ soft turn นะครับ
อ่าอ่า
ก็จะมี สาม ระดับ ถ้าพี่จะใช้วงเลี้ยวแคบก็ใช้ตัว sprint turn
สปิ น อ่า
แล้วก็ soft ลงมาหน่อย เลี้ยวกว้างหน่อยก็จะเป็นตัว brake turn
อ๋อตัวตัวนี้
ใช่ครับตัวกลาง
อืมตัวนี้ล่ะ
แล้วก็ก็จะเป็นตัวเดิมที่เป็นตัวที่อยู่ในรถเกี่ยวทุกรุ่น
ตัวเดิม อ๋อ
อ่า
อืม ตัวนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ แล้วก็จะมีตัว low high ตัวนี้
โลไฮ
ถ้าพี่กดปุ่มเป็นสีเขียวไฟขึ้นปุ๊บก็จะเป็น
ครับ
high
อืม
แต่พี่จะลดความเร็วลง
อืม
นะครับ ก็จะกดเป็นปุ๊บให้สีเขียวหายไป
อ๋อ
ครับ ก็จะเป็นเกียร์ low
ครับ
อย่างอื่นก็เหมือนเดิมที่พี่เคยใช้
อ๋ออันนี้ก็ ยกปากยกปากคอ
ครับ
ยกคอเนาะ
ยกคอ
อันนี้ก็ปรับตัวลูก โน้ม
ใช่
อ่ะขึ้นตู้ตัวไหน
ขึ้นตู้ก็จะอยู่นะครับ นี่เลย สัญลักษณ์
นี่
อันนี้ตู้นะครับอันนี้หัวเกี่ยว
นี่ ตู้ อ๋อโอเคโอเคเอา
ครับ
ก็ประมาณนี้เนาะ เอาเดี๋ยวเราจะลองขับนะครับ
ได้ครับ
เกียร์หมดเลยเหรอ <laughs> เอา อ่ะเดี๋ยวฝากพี่ถือกล้องตามไปนะ
เอาแนวไหนพี่
ก็เนี่ยเดี๋ยวไปข้างหน้าเลย
ได้ครับ
หืมทำไมสตาร์ทไม่ติดต้องเหยียบคลัตช์ด้วยเหรอ
เบรกครับ
เหยียบเบรกสตาร์ท อ๋อต้องเหยียบเบรกครับผม โอ้ ไหนเปิดแอร์ นี่เปิดแอร์นะครับ โอ้แอร์เย็นมากเลย <laughs> แอร์เย็นจัง เอา เปิดแอร์แล้วนะครับผม เดี๋ยวเรา เดี๋ยวลดรอบก่อน รอบเครื่องยนต์ อ่าเดี๋ยวเราก็จะปั่น ขึ้นตู้ ครับ ขึ้นตู้อ่าเสียงร้องตัวนี้คือรอบนะครับผม ต้องเร่งรอบขึ้นนะครับ รอบต้องได้ครับผมถ้ารอบไม่ได้นี่ อ่าผมปิดตู้แล้วนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวใช้ระบบ spin turn นะครับ ระบบเลี้ยวเบานะครับผม อ่ะ เดินหน้าก่อน เห็นเขาว่าเลี้ยวไฟฟ้าแล้วเลี้ยวเบานะครับผมเนี่ย โอ้ อ่าเดี๋ยวจะขึ้นป่าแล้ว โอ้ โอ้ปากสามเมตรนะทุกคน เออ โอ้ โอ้ ไม่รู้ว่ารอบได้หรือเปล่านะ แต่ว่าโอเคครับผม รอบตอนนี้ได้ครับ อันนี้ด้วยนะ ถ้าล้มครับ นี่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 โอ้โห ได้ได้อยู่ได้อยู่ ปากเกี่ยวสามเมตรนะทุกคน อันนี้นะสามเมตร โอ้ ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบแรงม้าก็ไม่เร็วครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ เราใช้ไมค์นะครับ แต่ก็ นี่ เร็ว นี่ ระบบเลี้ยวครับผม โอ้โห สุดจัดเลยฮะสุดจัดเลย เอา เก็บงานได้ดีครับ โอ้ เจอเขาล้มในดัน ดันมากไม่ค่อยได้นะครับผม โอ้ สุดยอดสุดยอด ต้องเดินช้าๆนะครับผมเพราะว่า จะได้ฝักข้าวได้ ได้ดีนะครับถ้าเดินไวเนี่ย นะ นี่ครับ สุดจัดจริงนะ เออ โอ้ หนาๆเลยนะ เครื่องยนต์ได้ครับผมแรงไม่มีตกนะ โอ้แรงไม่มีโหลดเลยนะ spin turn นะ spin turn นี่ฟัง เลี้ยวเบานะครับ มีตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ brake turn ประมาณนี้อันนี้อะไร soft turn soft turn นี่วงเลี้ยวจะจะกว้างหน่อยนะครับ เออแต่ถ้าวงเลี้ยวแคบๆต้องเป็น spin turn นะครับผมนี่ นี่ครับ จะเลี้ยวดู โอ้ นี่ครับวงเลี้ยวแคบนะครับ โอ้ อันนี้อะไร low high ความเร็ว โอ้ แต่ยกเลยว่า ใช้ได้ครับผมตู้แอร์ตัวนี้นะครับ แอร์เย็นอยู่ครับผม ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้เราปิดตู้แล้วนะครับ <laughs> แม่ใช้ได้เลยนะครับ นี่มีจอมอนิเตอร์ด้วยนะครับผม จอนะครับผมนี่ มีจอมอนิเตอร์ดูด้วยนะแล้วก็แอร์ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ลองเกี่ยวแล้วก็โอเคนะครับ bye bye นะครับผม